ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่าย่าพามาชมวิธีการทำกระถางยางรถยนต์ตัดง่ายๆ ปลูกต้นกล้วยไม้ช้างแดง ไปดูกันนะคะ ยางรถยนต์ยางเก่านำมาใช้ประโยชน์ได้เยอะแยะนะคะ นำมาใช้ทั้งล้อเลยก็ได้ค่ะ นี้ใช้ทั้งล้อนะคะ เอาล้อรถยนต์มาพ่นสี แล้วก็นำมาแขวนปลูกต้นไม้ที่เหมาะกับสภาพแบบนี้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าเรานำไปวางกับพื้นก็ต้องตัดออกนะคะ เพื่อให้ปากกระถางกว้างขึ้น ส่วนที่เราวางที่พื้นก็ตัดเพียงด้านเดียวค่ะ คือหมายถึงล้อด้านล่างตัดเพียงด้านเดียวค่ะ ด้านติดกับพื้นไม่ต้องตัด ล้อข้างบนตัดทั้งสองด้าน เพราะเราใช้สองล้อคู่กันนะคะ รื้อกล้วยไม้ช้างแดงออกจากกระถางดินเผานะคะ เปลี่ยนมาใช้กระถางยางรถยนต์แทนค่ะ กระถางดินเผาจะเอาไปใช้ประโยชน์อื่นนะคะ กล้วยไม้ช้างแดงชอบแดดนะคะ แต่ช่วงนี้แดดร้อนมากเลยค่ะ ใบเหลืองเลยค่ะ ต้องผสมดินปลูกใหม่เพิ่มเข้าไป เพราะดินลดลงเหลือน้อยนะคะ เอามะพร้าวสับ ดินร่วน ปุ๋ยคอกมาผสมเข้ากันค่ะ แล้วนำใส่เพิ่มลงไปในกระถาง นี่ไส้เดือนอยู่ในกระถางดินเผานะคะ หยิบไปใส่ในกระถางล้อรถยนต์เลย ที่บ้านย่าย่ามีไส้เดือนเยอะค่ะ เมื่อก่อนไม่กล้าหยิบนะคะ แต่ช่วงนี้ชินแล้วค่ะ ตอนนี้หนอนก็กล้าหยิบแล้วนะคะ มีอย่างเดียวที่ยังกลัวอยู่ก็คืองู <laughs> เอากระถางดินเผาไปวางไว้ที่อื่นนะคะ เพื่อไว้ใส่ปุ๋ยพืชสดค่ะ นำมะพร้าวสับ ที่เราแช่น้ำจนชุ่มแล้วนะคะ มาใส่เพิ่มที่กระถางยางรถยนต์ค่ะ กาบมะพร้าวสับสามารถเก็บความชื้นได้ดีค่ะ เพิ่มช่องว่างในดิน เมื่อเราผสมกับดินส่วนหนึ่งนะคะทำให้ดินโปร่ง มีแร่ธาตุอาหาร และมีจุลินทรีย์ที่เหมาะสมกับต้นไม้ทุกชนิดค่ะ นำน้ำผสมด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก่อนใช้ต้องเขย่าขวดก่อนทุกครั้งนะคะ เพราะตัวจุลินทรีย์จะนอนก้นอยู่ เทจุลินทรีย์ลงไปพอประมาณค่ะ คนให้เข้ากันนำไปราดรดลงในกระถางค่ะ กล้วยไม้ช้างแดงกอนี้บานตลอดทั้งปีนะคะ ปีละ 3-4 ครั้ง ตรงนี้แดดจัดมากค่ะ นี้ที่กำลังบานอยู่เป็นช้างแดงที่หน้าบ้านค่ะ ย่าย่าหวังว่าเพื่อนๆคงตัดล้อรถยนต์กันได้นะคะ หรือเพื่อนคนไหนมีเทคนิคที่ดีๆก็แนะนำมาได้ค่ะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปมาจนจบ ขอทุกคนโชคดีมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย